ฤาแผ่นดินนี้ใกล้จะเกิดกลียุค และเสื่อมสูญ ก่อนจะเปลี่ยนผ่าน ไปสู่แผ่นดินในยุคพระศรีอาน ก่อนที่ราชอาณาจักรอยุธยาอันยิ่งใหญ่ สืบสมัยยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี จะถึงการล่มสลาย ได้เกิดเหตุเพศภัยอันเป็นลางบอกเหตุหลายประการ ปรากฏให้เห็น นักปราชญ์นิรนามได้เขียนบันทึกไว้ก่อนสิ้นกรุงศรีอยุธยา เป็นเพลงยาวพยากรณ์ความว่า จะกล่าวถึงกรุงศรีอยุธยา เป็นกรุงรัตนราชพระศาสนา มหาดิเรกอันเลิศล้น เป็นที่ปรากฏรจนา สรรเสริญอยุธยาทุกแห่งหน ทุกบุรีสีมามณฑล จบสกลลูกค้าวานิช ทุกประเทศสิบสองภาษา ย่อมมาพึ่งกรุงศรีอยุธยาเป็นอัคนิต ประชาราษฎร์ปราศจากภัยพิษ ทั้งความพิกลจริตและความทุกข์ ฝ่ายองค์พระบรมราชา ครองขันธสีมาเป็นสุข โดยพระกฤษฎีกาธรรมนุก จึงอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดี เป็นที่อาศัยแก่มนุษย์ในใต้หล้า เป็นที่อาศัยแก่เทวาทุกราศี ทุกนิกรนรชนมนตรี คหบดีพราหมณ์พฤทธา ประดุจดังศาลาอาศัย ดังหนึ่งร่มพระไสยอันสาขา ประดุจหนึ่งแม่น้ำพระคงคา เป็นที่เสน่หาเมื่อกันดาร โดยพระเดชเดชาอานุภาพ อาจปราบภัยรีทุกทิสาร ทุกประเทศเขตขันธบันดาล แต่งเครื่องบรรณาการมานอบนบ กรุงศรีอยุธยานั้นสมบูรณ์ เพิ่มพูนด้วยพระเกียรติยศขจรจบ อุดมบรมสุขทั้งแผ่นภพ จนคำรบศักราชได้สองพัน กรานี้นั้นฝูงสัตว์ทั้งหลาย จะเกิดความอันตรายเป็นแม่นมาก ด้วยมิได้ทรงทศพิธราชธรรม จึงเกิดเข็นเป็นมหัศจรรย์สิบหกประการ คือเดือนดาวดินฟ้าจะอาเพศ อุบัติเหตุเกิดทั่วทุกทิสาร มหาเมฆจะลุกเป็นเพลิงการ เกิดนิมิตพิสดารถูกบ้านเมือง พระคงคาจะแดงเดือดดังเลือดนก อกแผ่นดินเป็นบ้าฟ้าจะเหลือง ผีป่าก็จะวิ่งเข้าสิงเมือง ผีเมืองนั้นจะออกไปสู่ไพร พระเสื้อเมืองจะเอาตัวหนี พระการกุลีจะเข้ามาเป็นไส้ พระธรณีจะตีอกให้ อกพระการจะไม่อยู่เกรียมกลม ในลักษณะทำนายไว้บ่ห่อนผิด เมื่อวินิจพิจดูก็เห็นสม มิใช่เทศกาลร้อนก็ร้อนระงม มิใช่เทศกาลลมลมก็พัด มิใช่เทศกาลหนาวก็หนาวพ้น มิใช่เทศกาลฝนฝนก็อุบัติ ถูกต้นไม้หย่อมหญ้าสารพัด เกิดวิบัตินานาทั่วสากล เทวดาซึ่งรักษาพระศาสนา จะรักษาแต่คนฝ่ายอกุศล สัปปุรุษจะพ้นแก่ทรชน มิตรตนจะฆ่าซึ่งความรัก ภรรยาจะฆ่าซึ่งคุณผัว คนชั่วจะมาล้างผู้มีศักดิ์ ลูกศิษย์จะสู้ครูนัก จะหารหักผู้ใหญ่ให้เป็นน้อย ผู้มีศีลจะเสียซึ่งอำนาจ นักปราชญ์จะตกต่ำต้อย กระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าอันลอยนั้นจะถอยจม ผู้มีตระกูลจะสูญเผ่า เพราะจันทานมันเข้ามาเสพสม ผู้มีศีลนั้นจะเสียซึ่งอารมณ์ เพราะสมัครสมาคมซึ่งมารยา พระมหากษัตริย์จะเสื่อมสิงหนาฏ ประเทศราชจะเสื่อมซึ่งยศถา อาสัจจะเรื่องลือชา พระธรรมาจะตกลึกลับ ผู้กล้าจะเสื่อมใจหาย จะสาบสูญวิชาการทั้งปวงสรร ผู้มีศีลจะถอยจากทรัพย์ สัปปบุรุษจะอับซึ่งน้ำใจ ซึ่งอายุจะถอยเคลื่อนจากเดือนปี ประเวณีจะแปรปรวนตามวิสัย ทางพืชแผ่นดินจะผ่อนไป ผลหมากรากไม้จะถอยรถ ทั้งแพทย์พรรณนาว่านยาก็อาเพศ เคยเป็นคุณวิเศษก็เสื่อมหมด จวงจันทร์พันไม้อันหอมรส จะถอยทดไปตามประเพณี ทางเข้าก็จะยากหมากจะแพง สารพันจะแห้งแล้งเป็นท่วนที จะบังเกิดมิคสัญญี ฝูงผีจะวิ่งเข้าปลอมคน กรุงประเทศราชธานี จะเกิดการกุลีทุกแห่งหน จะอ้างว้างอกใจทั้งไพร่พล จะสารวนทั่วโลกหญิงชาย จะร้อนอกสมนาประชาราษฎร์ จะเกิดเข็นเป็นอุบาทนั้นมากหลาย จะรบราฆ่าฟันกันวุ่นวาย ฝูงคนจะล้มตายลงเป็นเบือ ทางน้ำก็จะแห้งเป็นทางบก เวียงวังจะรกเป็นป่าเสือ แต่สิงสารสัตว์เนื้อเปื่อ นั้นจะหลงเหลือในแผ่นดิน ทั้งผู้คนสารพัดสัตว์ทั้งหลาย จะสาบสูญล้มตายเสียหมดสิ้น โดยพระกาลจะมาพรานแผ่นดิน จะสูญสิ้นการรณรงค์สงคราม กรุงศรีอยุธยาจะสูญแล้ว จะลับรัศมีแก้วเจ้าทั้งสาม ไปจนคำรบปีเดือนคืนยาม จะสิ้นนามศักราชห้าพัน กรุงศรีอยุธยาเกษมสุข แสนสนุกยิ่งล้ำเมืองสวรรค์ จะเป็นเมืองแพทยาอาทัน นับวันจะเสื่อมสูญเอ่ย ด้วยหลายทศวรรษที่ผ่านมา แผ่นดินนี้มีคนบาปครองเมืองเรืองอำนาจ แผ่นดินนี้มืดมนแผ่นดินนี้ ไร้ความยุติธรรม แผ่นดินนี้ราษฎรทุกข์ยากลำบาก แผ่นดินเกิดข้าวยากหมากแพง ประวัติศาสตร์อาจซ้ำรอยแผ่นดินอยุธยาก็เป็นได้ ขอให้เตรียมความพร้อมทุกอย่างให้ดีที่สุด เมื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้ว ขอให้แผ่นดินนี้มีความสมบูรณ์ มีความเป็นธรรม มีความเสมอภาค ภราดรภาพ และประชาธิปไตย เพื่อประชาชนชาวไทย และลูกหลานของเราทุกๆคน เจ็ด เมษายน ครบรอบวันกรุงแตก กรุงศรีอยุธยาคราใกล้อวสานเกิดความปั่นป่วน พลเมืองเสียขวัญด้วยข้าศึกล้อมกรุง ยืนทัพได้นานวัน ขณะที่ภายในก็ขัดแย้งเข่นฆ่ากันเอง เหตุเพราะชิงอำนาจเกือบทุกรัชกาล โดยเฉพาะช่วงเวลากราว เก้าสิบ ปีก่อนกรุงแตก กรุงศรีอยุธยาสถาปนา เมื่อวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ปิดฉากราชธานีที่อายุยืนนานเกือบ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ในวันอังคารที่ เจ็ด เมษายน สองพันสามร้อยสิบ เชื่อกันว่าการแตกสามัคคีภายใน นั่นคือเหตุสำคัญของการสิ้นกรุงศรีอยุธยา ห่วงเวลาที่เกิดความสับสนวุ่นวาย กลเกมทางการเมืองที่ฝ่ายตรงข้ามนำมาใช้ คือการสร้างข่าวลือ เพื่อดิสเครดิตผู้ปกครอง ปรากฏในเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยา ให้ร้ายฝ่ายตรงข้าม ผ่านคำทำนายเพื่อป่วนการเมืองปลุกปั่นประชาชน อ้างการพยากรณ์สอดคล้อง กับพุทธธรรมนายในมหาสุบินชาดก ให้มีความศักดิ์สิทธิ์แฝงอยู่ในคำพยากรณ์ นั่นคือเดือนดาวดินฟ้าจะอาเพศ อุบัติเหตุเกิดทั่วทุกที่สาร มหาเมฆจะลุกเป็นเพลิงการ เกิดนิมิตพิสดารทุกบ้านเมือง พระแดงเดือดดังเลือดนก อกแผ่นดินเป็นบ้าฟ้าจะเหลือง ผีป่าก็จะวิ่งเข้าสิงเมือง ผีเมืองนั้นจะออกไปสู่ไพร เนื้อหากล่าวถึงบ้านเมืองยามยุคเข็ญ ผู้ปกครองมิได้ตั้งอยู่ในธรรม เป็นเหตุให้บ้านเมืองต้องประสบเหตุภัยถึง สิบหก ประการด้วยกัน เช่นอากาศวิปริตพิษฤดู เกิดโรคร้ายฆ่าชีวิตมนุษย์และสัตว์ ข้าวยากหมากแพง แผ่นดินแห้งแล้งทุกหัวระแหง บ้านเมืองเกิดกลียุค คนดีหนีหายผู้ร้ายครองเมือง เกิดการรบราฆ่าฟัน ล้มตายเป็นจำนวนมาก ในลักษณะทำนายไว้บ่ห่อนผิด เมื่อวินิจพิจดูก็เห็นสม มิใช่เทศกาลร้อนก็ร้อนระงม มิใช่เทศกาลลมลมก็พัด มิใช่เทศกาลหนาวก็หนาวพ้น มิใช่เทศกาลฝนฝนก็อุบัติ ถูกต้นไม้หย่อมหญ้าสารพัด เกิดวิบัตินานาทั่วสากล นับเป็นเพลงยาวที่ทรงประสิทธิภาพยิ่งในการสื่อความอาเพศของบ้านเมือง แม้ผ่านเวลาต่อมาอีกเนิ่นนาน ผู้คนก็ยังคงจดจำคำทำนายนี้มาอีกหลายชั่วอายุคน ในชื่อ เพลงยาว พยากรณ์กรุงศรีอยุธยา